สวัสดีครับมิตรที่รักแฟนหมัดมวยก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยสดๆกันทุกวันนะครับ พร้อมทีเด็ดเน้นๆ2ตัวนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับประจำวันพุธที่ 3 กันยายน พ.ศ. 2568 นะครับ ที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่มถ่ายทอดเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ก่อนจะไปรับฟังก็ขอฝากช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์วิจารณ์มวยสดทุกวันนะครับ หรือท่านไหนกำลังมองหามวยพักยกนะครับหรือที่ลุ้นกีฬาต่างๆนะครับผมขอแนะนำครับแอดไปที่ PJ168 นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับมีครบจบในที่เดียว เพียงแค่ท่านแอดสมัครไปท่านก็จะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มข้อมูลมวยฟรีพร้อมฟังรายเสียงฟรีทุกวันนะครับ แล้วท่านยังได้รับเสื้อสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับ มาเข้าสู่ทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพลังใหม่กันเลยครับ คู่ที่1ครับเป็นการเจอกันระหว่าง ศิลาทองนะครับจิตใจโยนะครับพิกัด110 125 ปอนด์ ชั่งได้ 125.1 ลด 0.1 นะครับพบกับพรเสน่ห์สอพรพระนะครับพิกัด 125 ปอนด์ชั่งได้ 126 ลด 1.0 นะครับ เจ้าศิลาเงินเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ นอกได้ในดีวงในมีขวางหน้านะครับส่วนเจ้าพรเสน่ห์เป็นมวยเตะต่อยนะครับเรือนล็อกลัดฟัดตี คู่ที่1วันนี้ผมออกซอบไปที่ศิลาทองจิตใจโยนะครับดูว่าไล่สูงได้ลอยกว่านะครับ จะเอาชนะคะแนนพรเสน่ห์สอเพชรพระไปได้นะครับคู่ที่1คู่ที่2สัตว์เพชรเกียรติทรงยศนะครับพิกัด115 ปอนด์ชั่งได้ 115.2 ลด 0.2 พบกับเห่าดง เกียรติบ้านล่านะครับพิกัด115 ปอนด์ชั่งได้ 116.4 ลด 1.4 สัตว์เพชรเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับเตะตั้งขวางคา ส่วนเจ้าเห่าดงเป็นมวยบู๊นะครับเดินเตะขาต่อยหมัดนะครับอาวุธหนักแรงคู่ที่2ผมออกซอบไปที่สัตว์เพชรเกียรติทรงยศนะครับดูว่าจังหวะฝีมือดีกว่าสมองมวยดีกว่านะครับวันนี้ได้สูงได้ลอยกว่าจะเอาชนะคะแนนเห่าลง เกียรติบ้านล่าไปได้นะครับคู่ที่2มาถึงคู่ที่3รองคู่เอกนะครับ เพชรน้ำตาลเกียรติวินัยยิมนะครับพิกัด128 ปอนด์ชั่งได้130ลด 2.0 นะครับ พบกับ ปลายแก้วสอบุญมีฤทธิ์นะครับพิกัด128 ปอนด์ ชั่งได้ 129.7 ลด 1.7 เจ้าเพชรน้ำตาลเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยม ส่วนเจ้า ปลายแก้วเป็นมวยเข่านะครับเดินบู๊ล็อกลัดฟัดตีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงปลายปลายดีกว่าแน่นอนครับคู่ที่3วันนี้ผมออกซอบไปที่พายแก้วสอบุญมีฤทธิ์นะครับดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับช่วงนี้ดวงค่ายกำลังมาแรงนะครับออกตัวไหน ยังไม่แพ้ใครสักตัวนะครับชนะตลอดนะครับค่ายสอบุญมีฤทธิ์ ออกซอบไปที่พายแก้วสอบุญมีฤทธิ์นะครับจะเอาชนะคะแนนเพชรน้ำตาล วินัยยิมไปได้นะครับ คู่ที่3มาถึงคู่ที่4ครับคู่เอกนำรายการ เลดดิสสอสมหมายนะครับพิกัด136 ปอนด์ ชั่งได้ 137.8 ลด 1.8 นะครับ พบกับชาตินำใจ อิอภิชาติมวยไทยนะครับ พิกัด 136 ปอนด์ชั่งได้ 136.4 ลด 0.4 เจ้าเดชฤทธิ์เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับ เตะตั้งขวางคาวงในมีเข่ายัดไส้นะครับ ส่วนเจ้าอภิชาติเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ เตะขาต่อยหมัดนะครับ วงในมีล็อกลัดฟัดตี คู่ที่ 4 วันนี้คู่เอกนำรายการออกซอบไปที่เลดดิสสอสมหมายนะครับ ออกซอบไปที่มวยคนจัดนะครับ ดูว่าบรรยากาศหน้าเสือดีกว่าแน่ จะเอาชนะคะแนน ชาตินำใจอภิชาติมวยไทยไปได้ครับ คู่ที่ 4 มาถึงมวยรักมวยชอบ 2 ตัวเน้นๆวันนี้นะครับ ตัวที่ 1 ครับออกซอบไปที่สัตว์เพชรเกียรติทรงยศนะครับ ตัวที่ 2 ออกซอบไปที่พายแก้วสอบุญมีฤทธิ์นะครับมวยรักมวยชอบ 2 ตัวเน้นๆนะครับเอาไปกดเลทกดพักยกกันได้นะครับ เป็นไงบ้างครับมุมมองทัศนวิจารณ์มวยวันนี้ ถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับหรือพิเศษท่านไหนอยากได้ทีเด็ดหรือวิเคราะห์วิจารณ์สดก่อนใคร กดเข้าร่วมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับหรือแอดไปที่ PJ168 นะครับ เรามีทีมงานส่งตรงให้ทุกวันวิเคราะห์วิจารณ์สดพร้อมทีเด็ดนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำสืบลึกทุกมุมมวยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ